ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ตำรวจเมืองยโสธรรวบนายบัญชาหรือเชียดพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สาม ถุงรวม หกร้อย เม็ด อาวุธปืนพกสั้นแบบหักคอ เครื่องกระสุนปืน โทรศัพท์มือถือพร้อมซิมการ์ด รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า โนวาโซนิก การจับครั้งนี้หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับ ว่านายบัญชาไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง เพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นาน นำยาบ้ามาจำหน่ายให้กับลูกค้าราคาเม็ดละ ห้าสิบ บาท แถวละ สี่ร้อย บาท จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ พบว่านายบัญชากำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งยาบ้าให้กับลูกค้าที่บริเวณถนนทางเข้าที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านเติด เบื้องต้นยอมรับว่ายาบ้าเป็นของตนเองจริง ที่เพิ่งนำไปวางไว้ รอลูกค้ามารับต่ออีกที ส่วนยาบ้านั้นติดต่อสั่งมาจากนายตะไม่ทราบชื่อจริงอายุประมาณ สามสิบ ปี ราคาถุงละ สามพันเจ็ดร้อย บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แล้วนำมาจำหน่ายต่อในราคาแถวละ สี่ร้อย บาท จึงได้แจ้งข้อกล่าวหานำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สภ.เมืองยโสธรเพื่อดำเนินคดี ตำรวจสภ.วังสะพุงรับแจ้งเหตุไฟไหม้ไร่อ้อยจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุ ทราบว่าไฟไหม้มาจากเหตุรถบรรทุกอ้อย เกิดไฟลุกลามจากตัวรถไปยังต้นอ้อยและไร่อ้อยที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณบ่อขยะ บ้านดงน้อย อำเภอวังสะพุง รถดับเพลิงใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงดับไฟไว้ได้ นายสรายุทธเจ้าของรถบอกว่าสตาร์ทรถไว้ก็มีประกายไฟลุกไหม้ตัวรถ ลุกลามไปยังต้นอ้อยที่กำลังตัดเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ในบริเวณที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงได้ถ่ายภาพและวาดภาพสถานที่เกิดเหตุพอสังเขป ก่อนที่จะทำการสอบสวนถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ นายสุนทร มูนาวาระ นายอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเปิดโครงการวันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่าสืบเนื่องมาจากไฟป่าเป็นปัญหาที่สร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เกิดผลกระทบต่อสังคมและคุณภาพชีวิตของประชาชน นับวันก็จะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นอกจากพิษที่เกิดจากไฟป่าแล้วยังส่งผลกระทบต่อชีวิตและสุขภาพอนามัยของประชาชน อีกทั้งเป็นสาเหตุทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจก สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วรุนแรงจนเกิดภาวะที่เรียกกันว่าโลกเดือด กิจกรรมครั้งนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือกับส่วนราชการ มีการรณรงค์ให้ประชาชนและเกษตรกรงดการจุดไฟเผาป่า เผาไร่นาและอ้อย ลดควันไฟที่เกิดจากการเผาไหม้และก่อให้เกิดหมอกควันพิษ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้ตระหนักถึงอันตรายและผลกระทบของไฟป่าและหมอกควันที่เกิดจากไฟป่า จนถึงการตระหนักรู้ด้านฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อการจัดการปัญหาอย่างยั่งยืน พระเอกหมอลำดังกระโดดลงเวทีช่วยปั๊มหัวใจชาย สามสิบสอง ปี ถูกคู่อริเตะเสยปลายคางสลบและเสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลชัยภูมิ ญาติญาติเร่งเจ้าหน้าที่ตามตัวมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โดยพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งจากญาติว่านายทวีศักดิ์อายุ สามสิบสอง ปี ถูกนายกฤษดาหรือแบงค์อายุ ยี่สิบแปด ปี ทำร้ายกลางดึก ได้รับบาดเจ็บสมองตาย ญาติญาติมอบไตให้กับโรงพยาบาลชัยภูมิ เพื่อรักษาชีวิตผู้อื่น เบื้องต้นประสานชุดสืบสวนสอบสวนรวบรวมสำนวน เพื่อขอออกหมายจับ นำตัวมาดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายตามขั้นตอนของกฎหมาย กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชจัดโครงการฉลากกอชสัญจรทั่วไทย โดยมีดอกเตอร์เผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดโครงการ ก่อนเปิดงานมีนางรำมาต้อนรับคณะของรัฐมนตรีช่วย ก่อนเปิดงานมีนางรำมาต้อนรับได้ขึ้นไปรำบนเวที แล้วก็มีสีสันเมื่อได้มีการจัดเซอร์ไพรส์ถือเค้กวันเกิดและร่วมร้องเพลง Happy Birthday เสียงดังสนั่นในงาน เจ้าตัวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คงจะอดสงสัยไม่ได้ว่าป้าป้านางรำรู้วันเกิดได้อย่างไร โดยวันเกิดของท่านรัฐมนตรีช่วยตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ